แต้ม
อะไรวะ
กูมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาให้มึงลองว่ะ
ผลิตภัณฑ์อะไรมึงวะ
เฮ้ย นี่ไงมัน ดี
เฮ้ยน่าสนใจว่ะ
เฮ้ยแต่มันแพงนะเว้ยดีนะกูเดินงานให้พี่กูถึงมีเงินซื้อมา
จะไปยากอะไร กูมีค่าเทอมจากพ่อกูที่เพิ่งให้ไม่ยากกูหรอก
เฮ้ย
สวัสดีครับพ่อ
เออหวัดดี วันนี้มีจดหมายมาจากมหาวิทยาลัยเขาแจ้งมาว่า แกเนี่ยยังไม่ได้จ่ายค่าเทอมฉันให้เงินแกไปตั้งนานแล้วทำไมแกยังไม่ไปจ่ายอีกแกเอาเงินไปทำอะไร
ผม จ่ายนะครับพ่อ
แล้วทำไมมีหนังสือมาที่บ้านฮะ
ผมจะไปรู้เหรอ ทำไมอ่ะพ่อไม่เชื่อใจผมเหรอ แค่นี้แม่งอะไรวะ
เอาเดิมเป็นไงบ้างช่วงนี้เรียนหนักไหม
ครับเรียนหนักอยู่ครับพี่เพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะสอบกลางภาคแล้วงานก็เยอะนิดหน่อยครับผม
พักผ่อนบ้างนะเป็นอะไรไปพี่จะอยู่กับใครล่ะ
ครับพี่ เออแต้มเกรดมึงเป็นไงบ้างวะ
ถามเยอะว่ะ
แกมาแล้วเหรอ
ครับพ่อ
นั่งก่อนมีอะไรจะคุยด้วย
โอเค ได้
วันนี้ อาจารย์โทรมาบอกพ่อหมดแล้ว ทั้งเรื่องของเกรดของแกรวมไปถึงเรื่องค่าเทอมทำไมแกทำงี้วะ และที่สำคัญวันนี้พ่อไปเจอบุหรี่แกอยู่ในห้อง แกเอาตังค์จากไหนไปซื้อบุหรี่ยี่ห้อนี้มันแพงมากนะ
มันก็เรื่องของผมไม่พ่อ ยุ่งอะไรอ่ะ
เป็นไงบ้างเกรดเทอมนี้
นี่ครับพี่
โอ้สุดยอดจริงๆเลยน้องชายคนนี้
ครับ
เออวันนี้อ่ะลุงนิพนธ์แกโทรมาหาพี่แกบอกว่า ให้เดิมอ่ะแวะไปที่บ้านหน่อยพรุ่งนี้อ่ะ
อ๋อครับพี่ ได้เลยครับ สวัสดีครับลุงนิพนธ์
อ่ะหวัดดีเดิมมานั่งก่อนลูก
เออเป็นไงวะแต้ม
ช่วงนี้กูมีปัญหาทางบ้านแค่เกรดกูไม่ดีเองไม่รู้อะไรนักหนา
อืมเฮ้ยกูมีโครงการดีๆจะให้มึงไปประกวดนะที่เกี่ยวกับสังคมอ่ะมีเงินรางวัลด้วยนะมึง
เงินรางวัลกี่บาทวะ
2,000 บาท
2,000 บาท แต่เป็นโครงการเพื่อสังคม
เออยังไงก็เงิน
โอเคกูก็ชอบทำอยู่นะ
เออ
โครงการเพื่อสังคมเนี่ยโอเคโอเคทำด้วยงั้น
เออ โอเคงั้น ว่าไงบ้างมึง
เฮ้ย ที่ผ่านมากูขอบคุณมากนะเว้ยที่มึงช่วยดูแลกูแล้วก็ช่วยให้คำปรึกษากูนะ
เออไม่เป็นไรเพื่อนกันนะ
เดี๋ยวหลังจากเนี้ยกูจะทำตัวดีๆแล้วเว้ย
เออดี
เพื่อครอบครัวกูอะกูคิดได้แล้วแหละ
เออเดี๋ยวพ่อเองจะได้ภูมิใจในตัวเองนะ
นะฮะกอดมึงหน่อยดิ
เออมาเยี่ยเพื่อนรัก